ปัจจัยหนึ่งครับที่หลายคนมองว่าเป็นแต้มต่อสำคัญนะฮะในโลกของกีฬานั่นก็คือเรื่องของพันธุกรรม หรือความได้เปรียบทางด้านร่างกายนั่นเองครับต้องยอมรับเพราะว่าในกีฬาบางประเภทนะฮะจริงๆเป็นกีฬาส่วนใหญ่เลยครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเรื่องของสรีระเรื่องของรูปร่างเนี่ยเป็นใบเบิกทางเป็นปัจจัยสำคัญครับที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ผมยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพง่ายๆครับอย่างกีฬาวิ่งระยะสั้นสมมติวิ่งร้อยเมตรครับแทบจะไม่เคยมีเลยครับที่เราจะหันไปทางโพเดียมแล้วจะเห็นว่ามีนักกีฬาชาวเอเชียยืนอยู่ตรงนั้นครับเพราะว่าภาพที่เราเห็นคืออะไรภาพที่เราเห็นคือความสำเร็จของนักกีฬาที่ต้องรูปร่างกำยำรูปร่างสูงใหญ่และมีท่อนขามีรูปร่างที่แข็งแรงหรือจะเป็นกีฬาอย่างบาสเกตบอลนะครับส่วนสูงเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆนะครับทั้งช่วยในการทะลุทะลวงการทำแต้มรวมถึงการบล็อกใต้แป้นนะครับ คำถามสำคัญคือแล้วไอ้กฎเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าได้มาตั้งแต่เกิดกฎเกณฑ์ทางด้านพันธุกรรมเนี่ยครับส่งผลกับการเล่นกีฬาในทุกประเภทหรือเปล่าจึงนำมาสู่ประเด็นที่เราจะมาถกกันในวันนี้ครับว่าแล้ววอลเลย์บอลเนี่ยเป็นกีฬาสำหรับคนตัวสูงจริงหรือไม่แล้วชาติไทยที่อาจจะไม่ได้มีสรีระร่างกายที่เทียบเท่าชาวยุโรปหรือคนในทวีปอเมริกาเราจะสู้เขาได้จริงหรือเปล่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้กันครับ วอลเลย์บอลครับปกติเนี่ยถ้าเราเล่นกันในสนามเนาะสนามก็ต้องขึงกันด้วยเน็ตนะครับแล้วเราก็ต้องตีลูกข้ามไปข้ามมาซึ่งถ้าอ้างอิงตามกฎของทัวร์นาเมนต์ล่าสุดอย่าง VNL สองพันยี่สิบห้า นะครับเน็ตของกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยจะติดตั้งความสูงนะฮะสำหรับวอลเลย์บอลชายครับจะอยู่ที่ สองจุดสี่สาม เมตรครับและสำหรับวอลเลย์บอลหญิงนะฮะจะอยู่ที่ สองจุดสองสี่ เมตรซึ่งก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับสำหรับสรีระของนักกีฬาชาวไทยซึ่งแน่นอนครับถ้าเรามองไปฝั่งนักกีฬาจากทีมระดับท็อปจากทวีปยุโรปไม่ว่าจะเป็นอิตาลีโปแลนด์เซอร์เบียหรือตุรกีเนี่ยรวมถึงสหรัฐอเมริกาเองก็ตามนะครับจะเห็นว่านักกีฬาของเขามีความสูงที่โดดเด่นมากๆนะครับเรียกว่าไม่มีใครในทีมที่จะเตี้ยกว่าผมเลยนะฮะคือทุกคนสูงมากๆหลายคนสูงทะลุหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรหรือกระทั่งสองเมตรนะครับก็เป็นภาพที่เราเห็นกันได้บ่อยๆในนักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับของประเทศทางฝั่งยุโรปหรืออเมริกานะครับจะเห็นได้เลยครับว่าส่วนสูงเนี่ยเป็นแต้มต่อที่สำคัญมากๆครับมันทำให้ทีมชาติเหล่านี้ครับสามารถเล่นเกมรุกก็มีประสิทธิภาพ กระโดดขึ้นบล็อกก็ทำได้ดีและนอกจากนี้ครับพลังนะฮะพละกำลังในการตบเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำได้อย่างมหาศาลทำให้ประเทศเหล่านี้เป็นประเทศชั้นนำแล้วก็เรียกว่าครอบงำวงการวอลเลย์บอลได้อย่างหลายยุคหลายสมัยกันเลยทีเดียวและทำไมครับทำไมความสูงเนี่ยมันถึงมีผลต่อการเล่นกีฬาวอลเลย์บอลมากขนาดนี้ครับสองคำสำคัญนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้กันไว้ก่อนคำแรกคือคำว่าจุดกระทบลูกนะฮะและคำที่สองคือคำว่าการครอบครองพื้นที่ครับเราไปเจาะลึกกันทีละคำฮะมาดูที่คำว่าจุดกระทบลูกกันก่อนจุดกระทบลูกเนี่ยจะปรากฏนะครับในสามการเล่นหลักๆนะฮะนั่นก็คือการตบนะครับการบล็อกและก็การเสิร์ฟนั่นเอง จุดกระทบลูกในการตบคืออะไรครับทุกคนลองนึกภาพง่ายๆครับนักกีฬาที่สูงกว่าฮะจุดที่เขาสัมผัสลูกเนี่ยก็จะมีองศาที่สูงกว่าคนที่มีส่วนสูงที่น้อยกว่านั่นเองพูดง่ายๆคือถ้าเขาตบจากจุดที่สูงองศาที่ลูกจะทะแยงลงมาถึงพื้นเนี่ยมันก็จะมากกว่าส่งผลให้ผู้ที่ต้องรับหรือว่าอีกฝ่ายที่ต้องงัดลูกขึ้นมาเนี่ยก็จะทำได้ยากโอกาสในการได้แต้มก็จะสูงกว่านั่นเองถัดมาครับในเรื่องของการบล็อกอันนี้คือตรงตัวมากๆยิ่งสูงมากแค่ไหนโอกาสในการบล็อกก็ยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้นหรือบางทีความสูงที่มากก็นำมาซึ่งแขนที่ยาวด้วยโอกาสจะไปบล็อกด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ทำได้ง่ายมากขึ้นทำนองเดียวกันครับกับการเสิร์ฟครับยิ่งตัวสูงมากเท่าไหร่เวลากระโดดแล้วเสิร์ฟนะฮะโอกาสที่ลูกจะพุ่งเร็วและองศาที่ลูกจะตกถึงพื้นเนี่ยมันก็มีมากขึ้นนั่นเองโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามครับจะรับบอลแรกเนี่ยก็ทำได้ยากและเมื่อรับบอลแรกได้ยากครับโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะพลิกกลับมาทำแต้มจากแต้มนี้ก็เป็นไปได้ยากขึ้นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นยิ่งสูงนะฮะเขาเรียกว่าได้เปรียบตั้งแต่ลูกเสิร์ฟแล้วนั่นเองนะครับนี่นะฮะคือส่วนของจุดกระทบลูกถัดมามาถึงคำที่สองคือคำว่าการครอบคลุมพื้นที่ครับ ทุกคนนึกภาพง่ายๆครับพอเราตัวสูงแขนขาก็ยาวสมมติลูกเสิร์ฟมาปุ๊บเราสามารถที่จะยื่นแขนยื่นขาไปรับลูกได้องศาได้พื้นที่ที่กว้างกว่าเพราะฉะนั้นครับยิ่งสูงเท่าไหร่นะฮะพื้นที่ที่เราครอบคลุมได้เนี่ยก็จะมากขึ้นเท่านั้น ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานี้ครับจึงไม่แปลกเลยครับที่มันเหมือนกับว่ากีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยจะถูกสงวนไว้สำหรับคนตัวสูงอย่างแท้จริง แต่เดี๋ยวก่อนฮะฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย งั้นอย่างนี้ประเทศฝั่งเอเชียก็ไม่มีโอกาสเลยหรือเปล่าสิ่งนี้ไม่เป็นความจริงครับเพราะว่าหนึ่งประเทศเลยที่สามารถพูดชื่อขึ้นมาแล้วทุกคนอาจจะมองได้ว่าเป็นข้อยกเว้นนะฮะก็คือวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเองทีมชาตินี้ครับอาจจะไม่ได้มีส่วนสูงที่สู้ฝั่งยุโรปได้อาจจะไม่ได้มีพละกำลังหรือร่างกายที่กำยำแต่ความสามารถของเขาโดดเด่นและไม่แพ้ทวีปทั้งฝั่งยุโรปรวมถึงทวีปอเมริกาเลยครับทำไมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยถึงกลายเป็นข้อยกเว้นทำไมความเสียเปรียบทางด้านส่วนสูงเนี่ยถึงไม่เป็นปัญหาสำหรับพวกเธอนะฮะผมเนี่ยแล้วก็ทางทีมงานของทาง Thairath Sport เนี่ยได้ไปค้นข้อมูลครับเพราะว่าจริงๆฮะความสูงเฉลี่ยของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆแทบจะไม่ต่างจากไทยเลยครับยกตัวอย่างง่ายๆฮะตำแหน่งบอลเร็วของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับส่วนสูงเฉลี่ยคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรทางฝั่งของทีมชาติไทยเราครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรพูดง่ายๆคือใกล้เคียงกันมากฮะถ้าเรามองในเรื่องของความสูงเนี่ยประเทศไทยเราไม่ได้เสียเปรียบญี่ปุ่นเลยบางตำแหน่งเราสูงกว่าเขาด้วยซ้ำแต่เพราะอะไรครับผลงานของทางฝั่งทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยถึงทำได้เหนือกว่าเขามีเคล็ดลับอะไรที่สามารถทำให้เขาเนี่ยสามารถปกปิดจุดอ่อนสามารถป้องกันจุดอ่อนตรงนี้ได้นะครับล่าสุดนะครับใน VNL สองพันยี่สิบห้า สนามแรกนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่ไม่ได้มีจุดเด่นทางด้านความสูงเลยเนี่ยเพิ่งสร้างเซอร์ไพรส์ครับคว้าแชมป์สนามแรกมาครองนะฮะด้วยคะแนนเต็ม สิบสอง คะแนนครับฟังไม่ผิดฮะญี่ปุ่นนะครับชนะทุกแมตช์ได้คะแนนเต็ม สิบสอง คะแนนซึ่งสิ่งที่เราเห็นในทีมทีมนี้ครับคือการพิสูจน์ครับว่าความสูงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกสิ่งนะฮะแต่เรื่องของระบบ เทคนิครวมถึงความเข้าใจในเกม ญี่ปุ่นเนี่ยทำได้อย่างโดดเด่นจริงๆนะครับ และทีมชาตินี้นะฮะมีการพัฒนามาตั้งแต่ระดับของเยาวชนที่แข็งแกร่งมากๆ เป็นระบบมากๆนะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยโดยเฉพาะทีมหญิงนะครับมีการคัดเลือกปลุกปั้นและวางแผนพัฒนาการของนักกีฬาเนี่ยอย่างเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเป็นระบบมากๆนะครับ พวกเขาเนี่ยวางแผนกันมาตั้งแต่เด็กนะฮะและหลังจากนั้นพอนักกีฬาแต่ละคนเริ่มเติบโตขึ้นมาครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีลีกอาชีพที่เข้มแข็ง ซึ่งลีกอาชีพที่เข้มแข็งครับก็นำมาสู่มาตรฐานในการแข่งขันของตัวนักกีฬาเองที่สูงสโมสรต่างๆนะครับมีการลงทุนเพื่อคัดสรรเพื่อให้นักกีฬาของทีมตัวเองเนี่ยมีคุณภาพ และยิ่งกว่านั้นครับนักกีฬาคุณภาพเหล่านี้ฮะก็สามารถผลิตผลงานได้อย่างต่อเนื่องได้อย่างยั่งยืน และเมื่อนักกีฬาเหล่านี้มาเป็นตัวแทนทีมชาติครับผลงานมันก็สะท้อนออกมาผ่านผลงานของทีมชาติญี่ปุ่น ทีมหญิงนั่นเองนะครับจริงๆนะครับข้อมูลส่วนนี้เนี่ยก็ไม่ได้น่าแปลกใจอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆเราจะเห็นได้ว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับระบบเยาวชนมากๆนะฮะจริงๆไม่ได้แค่กีฬาวอลเลย์บอลนะครับแต่ถ้าเราหันไปมองอย่างฝั่งฟุตบอลเอง ญี่ปุ่นก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทีมเยาวชนมากๆ เขาเคยออกมาประกาศนานมากๆแล้วครับว่าจะพยายามคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกให้ได้ภายในปี สองพันห้าสิบ ซึ่ง ดี เอ็น เอ นี้การให้ความสำคัญพวกนี้ครับมันได้ปลูกฝังมันได้วางรากฐานไปสู่กีฬาอื่นๆด้วย ซึ่งในที่นี้ครับวอลเลย์บอลหญิงก็เช่นเดียวกัน เขาพัฒนามาตั้งแต่เด็ก ซึ่งเมื่อเด็กพวกนี้โตมาก็จะกลายเป็นกำลังสำคัญให้ชาตินั่นเอง แต่นอกจากระบบเยาวชนครับประเทศญี่ปุ่นยังไปไกลกว่านั้นครับเขาเนี่ยยังให้ความสำคัญในเรื่องของการนำวิทยาศาสตร์การกีฬาและเทคโนโลยีครับมาช่วยพัฒนานักกีฬาอย่างจริงจังครับที่ญี่ปุ่นนะครับเขามีการวิเคราะห์ข้อมูลของคู่ต่อสู้วิเคราะห์ข้อมูลของทีมที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องเจออย่างละเอียดการวิเคราะห์ข้อมูลนี้ครับนำไปสู่การวางแผนการเตรียมตัวเพื่อให้ในการแข่งขันจริงๆเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยสามารถรับมือและโต้ตอบได้อย่างดีมากๆนี่คือเบื้องหลังของ สิบสอง แต้มนะฮะในสนามแรกที่ญี่ปุ่นทำได้ใน VNL สองพันยี่สิบห้า ครับนอกจากนี้เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเนาะยังไม่ได้จำกัดอยู่แค่การวิเคราะห์การเล่นนะครับแต่ยังรวมไปถึงการฟื้นฟูร่างกายของนักกีฬา ขึ้นชื่อว่าเป็นนักกีฬานะครับสุขภาพรวมถึงร่างกายเนี่ยย่อมเป็นสิ่งสำคัญ ประเทศไหนครับที่สามารถประคับประคองให้ร่างกายของนักกีฬาเนี่ยสามารถทำสามารถเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเทศนั้นย่อมมีแต้มต่อประเทศนั้นย่อมได้เปรียบนะครับซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสามารถนำวิทยาศาสตร์ตรงนี้เนี่ยมาใช้ปกป้องมาใช้รักษาสภาพร่างกายของนักกีฬาได้ และทำให้นักกีฬาของเขาก็สามารถโชว์ performance ได้อย่างดีมากๆนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต่อให้ระบบเยาวชนจะดีแค่ไหน ต่อให้วิทยาศาสตร์การกีฬาจะดีเท่าไหร่ก็ตาม สุดท้ายฮะมันก็วัดกันที่ผลการเล่นในสนามถูกไหมครับ ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นครับมีปรัชญาการเล่นที่ชัดเจนและสม่ำเสมอมากๆ สามารถมีระบบนะฮะที่กลบจุดอ่อนในเรื่องของส่วนสูง จนแทบจะไม่มีใครมองเลยครับว่าทีมชาตินี้เป็นทีมชาติที่จริงๆส่วนสูงเนี่ยน้อยกว่าหลายๆทีมเลยนะครับโดยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นครับจะเน้นการเล่นนะฮะโดยเริ่มต้นครับจากการ รับบอลแรกนะฮะหรือว่ารับลูกเสิร์ฟเนี่ยให้ดี เพราะอย่างที่เรารู้กันเนาะวอลเลย์บอลเนี่ยสามารถสัมผัสบอลได้ สาม ครั้งถูกไหมฮะยิ่งทีมของเราครับสามารถรับบอลแรกได้ดีแค่ไหนฮะผู้เล่นคนอื่นในทีมก็จะสามารถเซตรวมถึงตบได้ดียิ่งขึ้นเท่านั้น และเมื่อญี่ปุ่นฮะมีพื้นฐานตรงเนี้ยดีมากๆ มีเกมรับที่เหนียวแน่นมากๆ เขาเนี่ยก็จะสามารถทำแต้มได้มากขึ้นนั่นเองนะครับและนอกจากการรับบอลแรกนะครับญี่ปุ่นเนี่ยยังเป็นทีมที่มีการบล็อกที่ชาญฉลาดนะฮะพวกเขาเนี่ยไม่ได้พึ่งพาแค่ส่วนสูงหรือพละกำลังอย่างเดียว แต่ยังใช้ความสามารถในเรื่องของการควบคุมบอลและทีมเวิร์กคนนี้มีจุดแข็งตรงนี้ก็สามารถเอาไปกลบจุดอ่อนให้อีกคน เรียกว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับจนสามารถทำให้ผลงานเนี่ยมันออกมาดีมากๆ และปรัชญานี้ครับถูกถ่ายทอดถูกฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเสมือนเป็นหนึ่งใน ดี เอ็น เอ ทุกคนเข้าใจบทบาทตัวเอง ทุกคนเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมนำมาซึ่งความสำเร็จของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นในศึก VNL สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับเมื่อสักครู่นะครับเป็นส่วนของการวิเคราะห์เนาะแต่ทีนี้ฮะเรามาดูในฝั่งของสถิติกันบ้างนะครับจากสถิติเนี่ยจะพบเลยครับว่าจุดแข็งของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นในปัจจุบันครับไม่ใช่เกมรุกฮะแต่เป็นเกมรับครับสถิติชี้ชัดเลยครับว่าคะแนนในเกมรุก สามร้อยหนึ่ง แต้มนั้นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยทำแต้มจากการบุกนะฮะได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แต้มเท่านั้นนะครับพูดง่ายๆคือได้เกินครึ่งมานิดเดียวเอง แต่พวกเธอครับสามารถบีบให้คู่แข่งเนี่ยทำแต้มพลาดไปสูงถึง แปดสิบสอง แต้ม ยกตัวอย่างในเกมที่พวกเธอเนี่ยต้องเจอกับแคนาดาฮะจริงๆแมตช์นั้นครับสูสีมากๆครับญี่ปุ่นทำแต้มได้ สามสิบเก้า แต้ม แต่แคนาดาครับทำแต้มเสียเองไปมากถึง สามสิบ แต้มนะครับและในหน้าตารางสถิติส่วนตัว สิบ อันดับนะครับก็มีผู้เล่นญี่ปุ่นน้อยมากครับที่จะติดอันดับ หนึ่ง ใน ห้า ทั้งๆที่ทีมชาติตัวเองเนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของตารางคะแนน อธิบายง่ายๆคือปกติแล้วถ้าทีม performance ดีเนี่ยผลงานของผู้เล่นผลงานส่วนตัวก็น่าจะดีด้วย แต่ทีมชาติญี่ปุ่นไม่เป็นแบบนั้นครับเพราะว่าผลงานของทีมเนี่ยอยู่สูงมากๆ แต่ถ้าเจาะผลงานส่วนตัวของผู้เล่นเนี่ยอันดับอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น สิ่งนี้มันยิ่งตอกย้ำเลยครับว่าทีมเวิร์กของทีมชาติญี่ปุ่นมันสำคัญกว่าผลงานส่วนตัวจริงๆ เรามาลองไล่เรียงสถิติกันดูนะครับ อย่าง best score ของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ คนที่ทำได้คะแนนสูงสุดคือยูกิโกะวาดะทำได้ ห้าสิบเก้า แต้ม รั้งอันดับ สิบสอง ร่วม คือทีมได้ที่ หนึ่ง นะฮะ แต่ผู้ที่ทำแต้มอยู่อันดับ สิบสอง ถัดมาคือ Best Attack ครับยูกิโกะวาดะคนเดิมนะฮะทำได้ ห้าสิบเจ็ด แต้ม รั้งอันดับ เจ็ด ร่วมนะครับ ส่วน Best Blocker นะครับอย่างฮารุโยะชิมามุระและไอริมิยาเบะนะครับทั้ง สอง คนนะฮะทำได้คนละ สอง คะแนน รั้งอันดับ สิบห้า ร่วม คือทีมอยู่อันดับ หนึ่งนะฮะแต่คะแนนการบล็อกก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น หรือจะเป็นการเสิร์ฟที่โยชิโนะซาโตะทำได้ เก้า แต้ม รั้งอันดับ สามอ่ะโอเค การเสิร์ฟอาจจะทำได้ดีขึ้นมาหน่อย รวมถึงคะแนนการเซตครับของนานามิเซกินะฮะเซตสำเร็จ แปดสิบ ครั้งจากทั้งหมด สอง ร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งรั้งอันดับที่หกนะฮะจากสถิติทั้งหมดทั้งมวลครับยิ่งตอกย้ำเลยว่าสถิติส่วนตัวความสามารถส่วนตัวซึ่งรวมไปถึงเรื่องของสรีระความสูงด้วยเนี่ยของทีมชาติญี่ปุ่นไม่ได้เหนือกว่าหลายๆทีมเลยเรียกว่าเป็นข้อด้อยซะด้วยซ้ำแต่เมื่อพวกเธอเล่นกันอย่างมีระบบเล่นกันอย่างมีทีมเวิร์คฮะสถิติส่วนตัวก็ไม่สำคัญอีกต่อไปพวกเธอสามารถช่วยกันได้เล่นบอลเร็วได้สามารถเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นและส่งผลให้ทีมของเธอฮะขึ้นไปอยู่บนอันดับหนึ่ง สิบสอง แต้มเต็มบนตารางคะแนนนั่นเองครับ นอกจากทั้งหมดที่ผมว่ามาครับอีกหนึ่งปัจจัยที่จะขาดไปไม่ได้เลยครับคือการสนับสนุนจากภาครัฐและภาคเอกชนนั่นเองนะครับจะเห็นได้เลยครับว่าทั้งภาครัฐนะครับรวมถึงบริษัทเอกชนขนาดใหญ่เนี่ยได้ให้เม็ดเงินลงทุนนะครับในโครงสร้างพื้นฐานการฝึกซ้อมการจ้างโค้ชผู้เชี่ยวชาญนะครับรวมถึงการส่งนักกีฬาเนี่ยไปแข่งขันรวมถึงไปเก็บตัวในต่างประเทศอย่างเต็มที่นะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆและอยากแชร์ให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับคือขนาดในเรื่องของอนิเมะฮะของญี่ปุ่นน่ะยังมีการส่งเสริมยังมีการสร้างแรงบันดาลใจให้นักกีฬาของเขาอยากเล่นวอลเลย์บอลด้วยซ้ำอย่างสมมติผมยกตัวอย่างการ์ตูนอย่างเรื่องไฮคิวนะฮะที่เป็นกีฬาวอลเลย์บอลเรื่องนี้ครับสร้างแรงบันดาลใจอย่างดีให้คนในประเทศเขาอยากเล่นวอลเลย์บอลและรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าชาติไหนเพราะว่าตัวเอกของเรื่องจริงๆมีความสูงที่น้อยมากๆแต่สุดท้ายก็สามารถสร้างความสำเร็จสามารถเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลได้ทุกคนลองคิดภาพครับการฝังความคิดแบบนี้ฮะให้เด็กมาดูรวมถึงผู้ใหญ่ที่ดูอนิเมะก็ได้ดูพวกเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ได้ด้อยนี่นะถ้าฉันสามารถเข้ารับการฝึกอย่างเหมาะสมมีคนมาลงทุน เราก็สามารถเป็นนักกีฬาได้ซึ่งสิ่งนี้ผมอยากเห็นเหลือเกินอยากให้มันมาอยู่ในประเทศไทยของเราบ้างเช่นเดียวกันแต่ทีนี้ครับเราพูดถึงญี่ปุ่นมาเยอะแล้วทีนี้เราลองหันมาดูฝั่งนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างครับว่าทั้งที่เราเนี่ยจริงๆความสูงก็ไล่เลี่ยกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นแต่ทำไมผลงานของเราถึงยังก้าวข้ามวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นไม่ได้สักทีนะครับถ้าดูอย่างในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า สนามแรกนะครับ ทางฝั่งญี่ปุ่นเนาะได้ สิบสอง แต้มเต็มนะครับแต่ฝั่งประเทศไทยของเรานะครับอยู่อันดับ สิบห้า คือเก็บได้เพียง สาม แต้มจาก สิบสอง แต้มนะครับและถ้าลงรายละเอียดที่มากกว่านั้นครับจะเห็นได้ว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยเก็บได้เพียงแค่ สี่ เซตเสียไปมากถึง สิบ เซตนะครับทำแต้มได้ทั้งหมด สามร้อยสิบสี่ คะแนน ซึ่งทำแต้มได้จากการบุกเนี่ยสองร้อยแปด คะแนน บีบให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำแต้มเสีย เจ็ดสิบห้า คะแนน ส่วนแต้มเสียของเราเนี่ยคือ สามร้อยยี่สิบห้า คะแนนครับ ซึ่งเราเสียเพราะทำพลาดเองมากถึง ห้าสิบหก ครั้งครับคือทั้งหมดที่ผมพูดนะ อันนี้เราเอาสถิติมากางให้ดูนะครับ ไม่ได้ต้องการบั่นทอนกำลังใจแต่อย่างใด แต่ว่าการเอาสถิติตรงนี้มากางเนี่ย ก็จะนำไปสู่การพัฒนาเนาะ ทุกคนเราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับ ทีนี้เรามาเจาะในเรื่องของผู้ทำคะแนนของเราบ้างครับ ต้องบอกว่าจริงๆสถิติส่วนตัวของนักกีฬาไทยเนี่ยไม่ได้ย่ำแย่เลยครับ อย่างผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดอย่างบีมพิมพิชยากกรำเนี่ย จริงๆเธอทำคะแนนได้สูงถึง หกสิบเจ็ด คะแนน รั้งอยู่อันดับแปดของตารางนะฮะ หรือว่ามือเซตของเราอย่างพรพันธ์เกิดปราดเนี่ย เธอเซตสำเร็จมากถึง เจ็ดสิบสอง ครั้งจากทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง รวมถึง best digger นะฮะ อย่างปิยนุชแป้นน้อยนะครับ เธอขุดบอลได้มากถึง สามสิบแปด ครั้ง รั้งอันดับ เจ็ด ร่วมนะครับ ซึ่งจากสถิติพวกนี้จริงๆมันสะท้อนว่า เราเนี่ยควรจะมีอันดับที่ดีกว่าอันดับที่ สิบห้า เนาะเพราะสถิติส่วนตัวของเราไม่ได้แย่เลย แต่ทีนี้จุดอ่อนจุดที่เราต้องพัฒนาเพื่อก้าวไปใกล้เคียงกับมาตรฐานของทีมอื่นๆ รวมถึงทีมชาติญี่ปุ่นคืออะไร สิ่งแรกนะครับ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเห็นตรงกันนะฮะคือเรื่องของการพัฒนาระบบเยาวชนนั่นเองนะครับไม่น่าจะมีใครกล้าบอกว่าเฮ้ยประเทศเรามีระบบพัฒนาเยาวชนที่ดีมากๆฮะเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราต้องยอมรับครับว่าเราต้องพัฒนาจริงๆ จริง ๆ ประเทศของเราครับมีนักกีฬาที่มีพรสวรรค์เนี่ยแฝงตัวอยู่มากมายในหลายภูมิภาคฮะแต่นักกีฬาที่มีพรสวรรค์เนี่ยเขาก็ไม่สามารถมาเล่นกีฬาหรือเข้าสู่ลีกอาชีพได้ ถ้าขาดโอกาสถูกไหมครับ ซึ่งสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่ประเทศไทยของเราเนี่ยยังต้องพัฒนายังต้องยกระดับจริง ๆ นะครับ นอกจากนี้ครับในเรื่องของลีกเนี่ยก็มีบทบาทไม่น้อยเลย คือลีกของเรายังไม่แข็งแรงยังไม่สามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลได้มากขนาดนั้น ยังไม่สามารถสร้างเม็ดเงินให้กับพวกเธอได้ทำให้หลาย ๆ ครั้งครับพวกเธอต้องไปเล่นในลีกต่างประเทศ ซึ่งโอเคทำให้พวกเธอเก่งขึ้นก็จริงทำให้พวกเธอมีรายได้ก็จริง แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถสร้างลีกในประเทศครับให้มีความแข็งแรง นักกีฬาเกิดการกระตุ้นกันเอง แข่งขันกันเอง สิ่งนี้มันจะช่วยยกระดับทีมชาติของเราได้มากขนาดไหนครับอยากให้ทุกคนลองคิดกันนะฮะจนถึงตรงนี้ครับผลงานใน VNL สองพันยี่สิบห้า นะครับรวมถึงการเปรียบเทียบกับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเหล่านี้นะครับเป็นเพียงภาพสะท้อนหนึ่งถ้าว่ามันเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากๆครับว่าการจะไปถึงจุดสูงสุดในอาชีพนักกีฬาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถส่วนบุคคลหรือการซ้อมเท่านั้นครับแต่มันคือเรื่องของระบบการลงทุน ปรัชญาและความต่อเนื่องในการพัฒนากีฬาแต่ละประเภทนะครับ ซึ่งจนถึงวันนี้ครับผมเชื่อว่าทีมชาติญี่ปุ่นเนาะเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แม้เขาจะมีสรีระร่างกายหรือความสูงไม่เท่าหลาย ๆ ชาตินะฮะแต่สิ่งนี้จะไม่ใช่ปัญหาเลย ถ้าเขามีระบบที่ดีพอ รวมถึงมีวิสัยทัศน์ มีปรัชญาการเล่นที่ตอบโจทย์ และสามารถอุดช่องว่างทางจุดอ่อนของเขาได้ ซึ่งการที่ผมมาเล่าปัญหาในวันนี้ครับขอย้ำอีกทีว่าไม่ได้ต้องการตอกย้ำหรือว่าบั่นทอนกำลังใจแต่อย่างใด แต่เราเอาสถิติเอาข้อมูลมากางให้ทุกคนดูว่าจากจุดนี้เนี่ยเราสามารถพัฒนาสามารถยกระดับนักกีฬาของเราอย่างไรได้บ้างนะครับ ถ้าเราดูกันแค่วันนี้ครับช่องว่างระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะดูเหมือนกว้างก็จริงฮะ แต่อย่างที่ผมย้ำมาตลอดนะครับ จริงๆ พรสวรรค์ของคนไทยเนี่ยไม่ได้น้อยเลย เรามีนักกีฬาที่มีพรสวรรค์เนี่ยซุกซ่อนอยู่ในหลาย ๆ จังหวัดทั่วประเทศครับ ขอเพียงเรามีแผนที่ชัดเจนนะฮะ มีการลงมือทำที่ตรงจุด รวมถึงมีเม็ดเงินสนับสนุนทั้งจากภาครัฐ และภาคเอกชนที่เพียงพอ ประกอบกับหัวใจของนักกีฬาไทยที่มีความเต็มที่มีความไม่ยอมแพ้ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าเราจะค่อยๆ ลดช่องว่างนี้เนี่ยจนทีมชาติไทยของเราเนี่ยก้าวเข้าไปทัดเทียมกับทีมชาติญี่ปุ่นได้อย่างแน่นอน นักกีฬาคนหนึ่งฮะที่ผมอยากพูดถึงตรงนี้คือสตีเฟนเคอร์รี่ครับจริงๆความสูงของเขาไม่ได้เป็นจุดเด่นเลยเขาเสียเปรียบมากๆด้วยซ้ำเหมือนกับทีมชาติของเราที่ความสูงอาจจะสู้หลายๆประเทศไม่ได้นะฮะแต่เขาก็สามารถหาจุดแข็งของเขาจนเจออย่างการชูตสามแต้มทีมชาติเราก็สามารถทำได้เหมือนกันครับสรีระของเราอาจจะสู้หลายๆประเทศไม่ได้แต่ด้วยแผนเนาะด้วยระบบการเล่นรวมถึงปรัชญาต่างๆเราสามารถทำได้และวันนี้ฮะถ้าเรายอมรับในปัญหาและเข้ามาถกกันอย่างจริงจังผมเชื่อเหลือเกินครับว่าในอนาคตอาจจะ ห้า ปี สิบ ปีหลังจากนี้ครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยจะสามารถก้าวไปทัดเทียมกับทีมชาติญี่ปุ่นรวมถึงประเทศชั้นนำได้อีกหลายๆประเทศแน่นอนและในวันพุธที่ สิบแปด นี้นะครับศึก VNL สองพันยี่สิบห้า ฮะทีมชาติไทยของเราครับก็จะต้องปะทะกับทีมชาติญี่ปุ่นครับไม่ว่าผลการแข่งขันของแมตช์นี้ครับจะลงเอยอย่างไรครับแต่เชื่อเหลือเกินครับว่านักกีฬาทีมชาติไทยจะได้เรียนรู้นะฮะทักษะต่างๆได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไม่มากก็น้อยจากแมตช์นี้อย่างแน่นอนนะครับและผมนะครับก็อยากขอเชิญชวนทุกคนนะครับร่วมส่งแรงเชียร์ให้กับทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะฮะให้ทำผลงานให้ดีนะครับแล้วก็มาเชียร์ให้ ranking นะฮะของทีมชาติเรานะครับค่อยไต่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะและสำหรับวันนี้นะฮะเราเจาะลึกกันอย่างครบถ้วนจริงๆครับกับ Sport Insider นะฮะวันนี้ครับผมนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนขอย้ำเป็นครั้งสุดท้ายครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่ให้พลาดนะครับลาคอนเทนต์ดีๆที่เจาะลึกจัดหนักจัดเต็มเกี่ยวกับแวดวงกีฬานะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ